สวัสดี รับเข้าหนึ่งใบครับผมกับนากาโนะกระต่ายแดง เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ มาลูกค้าขับมาจากปทุม <laughs> ปทุมกับมหาชัยอ่ะประมาณ 60 โล ขอบคุณมากครับพี่ที่ไว้วางใจ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่โจโมโตโจโจนะครับ เป็นหนึ่งใน collector ที่สะสม Arai helmet นะครับ หลายรุ่นหลายอย่างสอบถามแกได้เลยนะครับ บางทีแกปล่อยนะครับ แกไม่ได้เป็นพ่อค้านะ แกเป็น collector นะ แต่บางทีแกปล่อย ซึ่งใบนี้แกปล่อยมาให้นะครับ ไม่รู้ไปคุยยังไง แกปล่อยของยากมากนะ โมโตโจโจเนี่ยนะ คือแกปล่อยของให้ใครเนี่ยยากมาก แทบจะเลือกปล่อยเลยนะครับ แต่ใบนี้ ถึง มือท่านลูกค้าท่านนี้แล้วนะครับ แล้วก็ถึงมือผมอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมต้องสานต่อในเรื่องของการ Ceramic Coating แล้วก็เลือกเป็นโปรแกรม Super Hydropobric ด้วยครับ เพราะว่า หมวกมือหนึ่งครับผม นี่คือหมวกมือหนึ่งอีกแล้วนะครับ ที่มาถึงเรานะครับ ดูสิ หมวกมือหนึ่งครับผม อยากเคลือบเซรามิกนะครับ เราจัดให้นะครับ แล้วจะบอกว่า point ของเจ้าของเลย ถามตามความเหมาะสม แล้วก็ถามความต้องการของเจ้าของ อยากให้รื้อไหมครับพี่ อยากให้รื้อก็คือเหมือนใบนั้น ถ้าไม่อยากให้รื้อเหมือนใบนี้ โอเค ไม่รื้อ แต่ขออนุญาตรื้อฝาข้างได้ไหมรื้อได้ โอเค ได้ครับ มา ไม่รื้อก็ได้ งั้นเดี๋ยว ไม่รื้อยากกว่ารื้อนะ จะบอกว่าตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้องแทรกแรปเข้าไปนะครับ แล้วค่อยว่ากันว่าจะยังไงต่อนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นงานยาก แต่ผมทำได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงชิวก็เหมือนกัน ก็คือไม่ให้น้ำยามันเข้าเนี่ย คือเราไม่ให้น้ำยามันเปื้อน นวมแต่จะบอกว่าน้ำยาที่เราเลือกใช้คือมัน low dust อยู่แล้วครับ low dust หมายความว่ามันจะไม่ทิ้งรอยทิ้งนู่นนี่นั่นนะครับ มันจะทิ้งได้น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลได้น้อยอยู่แล้วนะครับ เราใช้เป็นโซแนกนะครับ โซแนกคัตแม็กแล้วก็0406 แต่ดูจากใบนี้แล้วครับ อาจจะต้องลงถึงคัตแม็ก สีดำของนากาโนะใบนี้เป็นสีดำที่ค่อนข้างจริงมากนะครับ จริงในเรื่องของริ้วรอย แล้วนากาโนะ สังเกตดีๆ ลูกกระตาตาหวานที่เรารู้จักนะครับ นากาโนะเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบโหแม่งแบบ คือแม่ง ลูกกระตา สังเกตดูดีๆว่าโลโก้อะไรของนากาโนะจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกกระตาจะมาอยู่ตรงนี้แทน 56 ดีไซน์เป็นคนออกแบบสำหรับใบนี้ อาจจะเป็นออกแบบและจัดจำหน่ายด้วยนะครับ ผมจะบอกว่า เป็นหมวกสายสะสม เป็นหมวกของสายสะสมที่ต้องมีติดบ้านไว้ครับ ไม่ได้มีขายนะที่เราพูดแบบนี้เพราะว่าเราเห็นพัฒนาการของหมวกเจนนี้มาครับ มันดีเหลือเกินนะครับและเป็นโมเดล 7X ด้วยเราจะบอกว่า มันต้อง keep ไว้อะต้องเก็บไว้อะแต่ในส่วนตัวเรา 7X กับ R5 คือเราชอบที่สุดนะครับเราจะไม่ได้ชอบโมเดลอื่นเราชอบ2โมเดลนี้แหละ โอเคพูดเยอะแล้วงั้นอย่างนี้ in process ของเราเริ่มแรกจากการที่ปกติเราจะพูดว่ารื้อใช่ไหม เริ่มแรกจากการ รื้อฝาข้างก่อนครับรื้อเบาๆรื้อฝาข้างถอดชิลนะครับนะแล้วก็ติดแล้วก็ทำความสะอาดผิวเล็กน้อยนะครับเป็นฉีดแล้วเช็ดนะครับแล้วก็ แลบไว้ในส่วนที่เราไม่ได้ต้องการให้เขาเข้าไปแล้วก็มา PCS กันครับผมโอเคงั้นมาดูกัน เขาเป็นหมวกมือหนึ่งเนาะ ทีนี้ การที่เราจะ service หมวกมือหนึ่งเนี่ย นอกจาก เริ่มตั้งต้นตั้งแต่การ clean up แล้วอะมันก็วิธีมันก็ต่างไปแล้วนะครับการขัดวิธีต่างกันเคมีที่ใช้คือต่างกัน ต่างกันจากโปรแกรมเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการความหยาบครับ เขาก็มี <coughs> รอยนิดๆหน่อยๆเรียกมันว่าขนแมวนะครับ ง่ายๆเนาะมันไม่ได้เป็นรอยอะไรหนักนะครับเพราะว่าหมวกมือหนึ่งอะนะครับรอยมันจะบางๆนะครับมือหนึ่งไม่ได้มีตำหนิมันก็จะมีนิดหน่อยนะครับเป็นรอยนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำแบบนี้ครับ <coughs> ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Super Hydropobric นะครับ โปรแกรมนี้มันจะเน้น Protect นะครับมันไม่ได้เน้นขัดลบรอยไม่ได้เน้นฟื้นฟูอะไรเท่าไหร่มันไปต่อได้ไม่ลำบากนะครับ เขาจะทำแบบนี้ โปรแกรมนี้เนี่ยเขาจะเริ่มจากตัว 0406 ซึ่งละเอียดมากๆอยู่แล้วแต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นเราจะเริ่มจาก Uno นะครับจริงๆ ในกลุ่มของ Super Hydropobric น้ำยาจะมีแค่2ตัว แต่เราใช้ตัวนี้เพราะว่าละเอียดกว่าถ้าตัวนี้จบค่อยมาที่ตัวนี้ ถ้าตัวนี้จบคือจบเลยนะครับแต่ถ้าตัวนี้ไม่จบนะครับเราจะมาที่ตัวนี้นะครับแล้วเราจะเริ่มจากอะไรรู้ป่ะเราจะเริ่มจากฟองน้ำนิ่ม ฟองน้ำนิ่มก่อนเลยดูว่าจบหรือไม่จบนะครับ ตัวนี้แทบจะต้องตัดออกเลยครับสำหรับคัตแม็กนะครับหลังๆมาเราเน้นให้แลกเกอร์มันอยู่บนชิ้นงานเยอะนี่แหละมันถึงทำให้ใสนะครับไม่ตะบี้ตะบันกับชิ้นงานนะครับ แยกผ้าใช้เหมือนเดิมตามสีครับมันจะบอกได้ว่าสีไหนใช้กับอะไรและจะหยิบไม่ผิดนะครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับก็จะเป็น Loupedex LHR 75E นะครับแล้วก็มี ตัว iBit นะครับ Nano นะครับกับเจ้าใบนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะปรับอย่างไรครับผม น้ำยา 2 ตัวนี้เดิมที่เราใช้คือ 3 UK 3.0 นะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนนะครับ และยังไม่เคยแกะ ตัวนี้นะครับในโปรแกรมนะครับจะมีตัว Flyby 3 Flyby 30 นะครับ ผมจะบอกว่า ตัวนี้ครับเอาไว้เคลือบชิวโดยเฉพาะนะ เคลือบชิวเพื่อให้ชิวมีความเงางามแล้วน้ำเกาะได้น้อยจะรีดน้ำออกนะครับสำหรับ visor นะสำหรับชิวโดยเฉพาะเลยนะชิวไฟหน้านะครับประมาณนั้นนะครับกระจกรถยนต์นะครับจะเป็นประมาณนั้นชิวหน้ารถมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นประมาณนั้นครับโอเคเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมา unbox พร้อมๆกันเลย ใบนี้มาทำ Super Hydrophobic นะครับในโปรแกรมนี้เราจะยังไม่ใช้ตัว 3.0 จริงๆ 3.0 น่ะคือดีอยู่แล้วนะแต่วันนี้เราจะต้องขอใช้เป็นอย่างนี้ light รอบแรก เซรั่ม light นะครับรอบ 2 และรอบ 3 ระยะเวลาต้องห่างกัน8 ชั่วโมงครับ อันนี้คือตัว light นะครับเป็นรอบแรกนะ มันต้องมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้ครับถ้าผมลงอะนะ ถึงเวลาที่เราจะต้องลงรอบ 2 กันแล้วพร้อม unbox เจ้าตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับไปโอเค ในกล่อง ถุงมือครับมีถุงมือคู่หนึ่งนะครับมีฟองน้ำสำหรับเอาไว้ลงเซรามิกนะครับเราไม่ได้ใช้หรอกผมไม่ได้ใช้เองนะครับแล้วก็ โอเคเหมือนเดิมครับมีคู่มือนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ เขา made in UK ครับเขาผลิตที่อังกฤษอ่ะ เปิดก่อน ไม่ลั่นเลยเหรอ ลั่นหน่อยดิ ขออนุญาตนะ นี่แหละ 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 ต้องกลิ่นนี้แหละ G Technic อ่ะ มันจะกลิ่นนี้ ตอนแรกผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมอันนี้เขาทำมาเบี้ยวๆ ตอนนี้ผมเข้าใจละ แล้วท่าทางจะเซ็ตเร็วด้วยแหละ มันต้องลงเยอะๆอะครับ มันถึงจะมีเอฟเฟกต์นะครับ ขวดนี้เป็นเหมือนขวด tester อะ 30 ml ราคาประมาณ 4,000 ใต้นี้เราลงให้หมดอะ เราไม่ขี้เหนียวอยู่แล้วนะครับ โอ้โห มันต้องเบอร์นี้แหละ ถ้าเราลงอะ อย่างนี้แหละ ชิลนะครับ จะมีตัวเคลือบให้ต่างหาก มันคือ Flyby 30 นะครับ มีสเปคสำหรับเหมาะกับความเร็วเท่านั้นเท่านี้ด้วยนะ หลักๆเลยครับ เขาเกี่ยวกับ Wheel Shield Lane นะครับ มันคือ Treatment นะครับ ไล่น้ำ คุณสมบัติหลักๆของเขาคือการไล่น้ำครับ แต่คุณสมบัติรองๆของเขา สิ่งที่พวกเราต้องการกันมากๆก็คือการที่ฝุ่นมันเกาะได้น้อย เนี่ยแหละคือเขา แต่ตัวนี้เราตั้งใจอัพให้นะครับ เราตั้งใจอัพให้สิ่งที่ดีแล้วก็เป็นราคาเดิมให้กับคุณนะ ขอแกะแบบนี้เลยแล้วกันนะ ไม่ทันใจ ใช่ว่ะ มาเลย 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 มาเลยลูก โอ้โห อย่างเยอะ แล้วชิวอะครับ ผ้าต้องสะอาดจริงๆนะ คือผ้าจะ มีข้อผิดพลาดที่ผ้าไม่ได้เลยนะครับ ชิลเนี่ย คือพังแล้วพังเลยนะ เดี๋ยวเราไปอินฟราเรดในส่วนของตัวหมวกก่อนครับผม แต่ยังไม่พอ พรุ่งนี้อีกรอบครับผม จัดหนัก อันนี้จากเมื่อคืนนะครับ มา ประมาณ 10 ชั่วโมงครับ มันเห็นความหนาอย่างหนึ่งแล้วนะ แต่ยังไม่จบนะครับ มาเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลย ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันมีผลึก ผลึก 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 เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวเปิดฝาแล้วลงเซรามิกกันเลยดีกว่า โอ้โห เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมเสียดายนะ เฮ้ย โอ้โห ดูดี ดูผลึก ดูผลึก นี่คือเปิดวันเดียว ใช้วันเดียว ครั้งเดียว ผลึกขนาดนี้นะครับ เอาให้ดูก่อน ว่าไอ้ปื้ดหลายๆปื้ดของผมมันเป็นแบบไหนนะครับ เยอะไปนะเนี่ย โอเคงั้นผมขอขยี้ก่อนครับผม คือใครๆอะครับที่เคยมาหน้าร้านเราอะครับจะรู้ว่าเราไม่ได้ทำแค่เพียง detailing อย่างเดียวคือเรายังเป็น มีธุรกิจหน้าร้านที่เป็นธุรกิจอาหารด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราเข้าใจความต้องการของผู้บริโภคครับ ผู้บริโภคอาหาร เขาต้องการอาหารที่ดีสดใหม่อร่อยถูกปากราคาถูกราคาเหมาะสมนะครับเขาต้องการแบบนั้น การทำ detailing ผมก็เข้าใจเหมือนกัน แต่ลูกค้าสองกลุ่มนี้คือมีความต่างตรงที่อันนึง บริโภคเข้าไป แล้วต้องบริโภคทุกวันแต่อันนึงบริโภคแล้วจะอยู่อย่างนั้นเป็นปี เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมใส่ให้คุณเป็นปีๆนะครับนี่คือเซรามิกที่ดีระดับโลก อาจจะดูพูดเยอะอาจจะดูเวอร์วังนะครับแต่สิ่งที่ผมทำให้ผมตั้งใจทุกงานนะครับงานของผมมันจึงเป็นงานที่ ต้องล็อกวันในการทำนะครับทุกอย่างคือมีคิวนะครับทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันนะครับ ผมถึงบอกไงว่า คิวผมจะว่างทำให้คุณวันที่เท่าไหร่ตามไหนคือตามนั้นตามที่ผมพูดคือตามนั้นครับผม งั้น ใบนี้ ลงเซรามิกเรียบร้อยอินฟราเรดอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจ้าของจะมารับแล้วนะครับน่าจะมาประมาณดึกๆของวันนี้แหละนะครับก็เดี๋ยวประกอบแล้วก็มาดูกันอีกทีครับผม มีทั้งแสงธรรมชาติมีทั้งแสงอินฟราเรดนะครับตอนนี้คุณดูดีๆนะ มันดีครับ จบพร้อมส่งมอบครับผมกับโปรแกรม Super Hydropobric นะครับ คุณดูชิ้นดำนะครับชิ้นดำตัวนี้เราก็เคลือบให้นะครับนะ อ่ะแล้วดูนี่นะครับ เราเคลือบให้หมดนะครับ ชิลนะครับเคลือบให้ไฟบายนะครับ30นะครับของคาโปนะครับหลังจากนี้ Super Hydrophobic จะมีการเคลือบชิลให้ด้วยนะครับลง3 layer ก็ลงเหมือนเดิมครับแต่จะเปลี่ยนเซรามิกให้เป็น up ให้เป็นตัว G Technic นะครับเป็นเซรั่มนะครับเซรั่ม light นะครับตัวนี้จะมีความบางกว่าตัว Ultra นะครับ มาดูที่ชิลนะครับชิลนะครับชิ้นดำต่างๆที่เราเคลือบให้นะครับ ดำเนาะทีนี้ องศาในการตั้ง ตัวนี้ครับชิลต้องเปิดปิดมือเดียวได้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือเข้าล็อกเขามันควรจะต้องเป็นแบบนี้ครับ โอเค อันนี้คืองานประกอบนะครับมาดูที่งานของ ความฉ่ำ มันไม่ต้องไปเอาอะไรเขาออกอะ คือมันไม่มีรอยอะครับมันไปต่อได้เลยครับ ไปต่อได้ไม่ลำบากอะครับ ดูความใสฝั่งนี้เป็นฝั่งของแสงธรรมชาติด้วยนะครับ อยากให้เห็นนะครับ ชิลนะครับ มันจะไล่น้ำได้ในตัวนะครับเมื่อเคลือบไปแล้วนะครับ แยกใช้แยกเคลือบนะครับเพราะว่า visor มันเป็นประหลอดครับมันจำเป็นที่จะต้องแยกใช้นะครับ ล้อรถก็ต้องแยกใช้นะพอล้อรถมีแรงเหวี่ยงนะครับมันเป็นรายละเอียดนะครับ ร่องเหลี่ยมนะครับที่มันกลับมานะครับ ค่อนข้างสวย ดูสิ โอเคมาขออุ้มหน่อยครับขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย กระต่ายแดงนะกาโนะเนาะ ผม เรียกผิดเรียกถูกก็ไม่รู้เขา จะมีชื่อไทยอะเนาะแต่บางทีอาจจะไม่ได้เรียกถูกสักทีเดียวนะครับต้องขออภัยด้วยนะ ฉ่ำสวยนะครับใช้เวลานานหน่อยนะครับรอน้ำยาด้วยนะครับมันก็ค่อนข้างนานแต่ไม่เป็นไรครับผมนะงั้นเจ้าแอร์ไลน์กระต่ายแดงใบนี้นะครับเราปิดจอไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ